เรามา test ดูก็เข้ามาที่ห้องที่เราสร้างเมื่อกี้ปุ๊บเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะสร้างห้องให้เราขึ้นมาเองนะครับนี่ตามด้วยมันจะเป็นชื่อเราแล้วก็ตามด้วย room ครับโอเคจากนั้นเราก็จะมีข้อความกดคลิกเข้าไปที่ Open Chat นะครับ ก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมาแบบนี้เนาะสำหรับคนที่สร้างห้องเนาะ ปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนชื่อห้องนะครับแล้วก็มีจำกัดคนเข้าห้องตอนนี้คือเราลองเปลี่ยนชื่อห้องดูนะครับผมก็เปลี่ยนชื่อห้องเป็น test นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ แล้วตอนนี้อย่างแรกนะครับผมให้เรามาที่ URL ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าKanopi นะครับ Kanopi นะครับ .xyz นะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วเข้าเว็บไปนะครับก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับผมโอเคจากนั้นให้เราทำการล็อกอินนะครับผม ล็อกอินนะครับ โอเคพอกดล็อกอินปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าต่างให้เราล็อกอินด้วย Discord นะครับโอเค งั้นเราล็อกอินครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนี่ก็จะเด้งหน้าต่างเซิร์ฟขึ้นมานะครับผมส่วนถ้าเรายังไม่ได้ add บอทเข้าเซิร์ฟเนี่ยให้เราทำการเพิ่มเข้าเซิร์ฟก่อนนะครับผมแบบนี้กดคลิก แล้วก็เพิ่ม อย่าง ประมาณนี้ครับปุ๊บบอทเข้าเซิร์ฟมาแล้ว ทีนี้เรากลับมาที่เว็บได้เลยนะครับผม โอเค นี่ปุ๊บพอกลับมาแล้วมันก็จะกดให้เข้าสู่ระบบครับผมโอเคล็อกอินนะฮะเราก็กดล็อกอินไปปุ๊บ จากนั้นนะครับผมให้เรามาที่หัวข้อในส่วนหัวข้อ Join Create Voice Channel นะครับผมนี่นะครับนี้นะแล้วกด Setting ไปนะครับผม มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับให้เรากดบวกนะครับผม ก็ควรทำข้อควรที่ต้องทำนะครับก็คือเราต้องมีในส่วนของ หมวดหมู่ Channel นะครับผมถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับผมถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ แล้วก็ต้องมีห้องนะครับ ห้อง Voice Channel นะครับผมโอเค เรามาสร้างกันเลยครับอย่างแรกเราต้องมาที่ Discord ก่อนนะครับผมแล้วก็สร้างหมวดหมู่ขึ้นมาผมก็จะสร้างเป็นหมวดหมู่เกมนะครับผม test หมวดหมู่เกมแบบนี้เกม ก็จะอยู่ด้านล่างครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนโอเคประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะสร้าง Voice Channel ขึ้นมาเป็นห้องว่า Join นะครับ Create นะ Room เกมประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่เว็บนะครับผม ตอนนี้มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับให้เรา reload เป็นหนึ่งรอบนะครับแล้วกดบวก ปุ๊บนี่เราก็ขึ้นมาแล้วเป็น ที่เราสร้างเมื่อกี้นะกดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อห้องนะครับเวลาคนเข้าห้อง เข้าห้องมามันก็จะสร้างห้องให้เราแล้วก็จะเป็นชื่อนั้นนะครับก็ ใส่วงเล็บแล้วก็ use เนี่ยก็จะเป็น use เนี่ยมันก็จะเป็น user เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ ชื่อของผู้ใช้นะครับผมแล้วก็ตามด้วย ชื่อนั้นครับชื่อ room อย่างเงี้ย ในส่วนของอันนี้นะครับ limit จำกัดคนเข้าห้องครับ ก็คือห้องหนึ่งจำกัดคนเข้าได้กี่คนนะครับ อันนี้ถ้าใส่0นี่คือไม่จำกัดนะครับผม ถ้าใส่1ถึง99 ก็จำกัดคน1ถึง99 คนหรือ แล้วแต่คุณจะตั้งนะผมจะตั้งเป็น0นะเพื่อไม่จำกัดนะครับผม แล้วกดบันทึกไปนะฮะหนึ่งรอบโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมา test ดูนะครับ ลองมา test ดูก็เข้ามาที่ห้องที่เราสร้างเมื่อกี้ปุ๊บเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะสร้างห้องให้เราขึ้นมาเองนะครับ นี่ตามด้วยมันจะเป็นชื่อเราแล้วก็ตามด้วย room ครับโอเค จากนั้นเราก็จะมีข้อความกดคลิกเข้าไปที่ Open Chat นะครับ ก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมาแบบนี้เนาะสำหรับคนที่สร้างห้องเนาะ ปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนชื่อห้องนะครับ แล้วก็มีจำกัดคนเข้าห้อง ตอนนี้คือเราลองเปลี่ยนชื่อห้องดูนะครับ ผมก็เปลี่ยนชื่อห้องเป็น test นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วตอนเนี้ยจำกัดคนเข้าห้องเมื่อกี้จำกัดคนเข้าห้องนี่ก็คือจำกัดคนใส่กี่คนก็ได้นะครับ ผมใส่2คนปุ๊บ มันก็จะจำกัด2คนเนาะเปลี่ยนแล้วนี่เห็นไหมมันก็จะจำกัดเนี่ย1/2ประมาณนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นในการล็อกห้องนะ ตอนนี้คือคนอื่นเนี่ยสามารถเข้าห้องเราได้นะครับ นี่นะครับเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเราล็อกห้องเนี่ย คนอื่นก็จะไม่สามารถเข้าห้องได้นะครับ ห้องปุ๊บโอเค คนอื่นก็จะไม่สามารถเข้าห้องได้นะเพราะห้องล็อกนะครับโอเค ต่อมาในส่วนของปลดล็อกห้องก็ตามชื่อเลยฮะปลดล็อกห้องเนาะก็คือให้คนอื่นสามารถเข้าห้องมาได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ อนุญาตให้เพื่อนเข้าห้องเนี่ยก็คือในตรงนี้จะใช้ในต่อเมื่อเวลาเราห้องนะครับ เราล็อกห้องไว้ไม่ให้คนอื่นเข้าห้องแต่เราต้องการให้เพื่อนเข้าห้องนะเราก็จะล็อกห้องไว้ก่อนล็อกห้องปุ๊บ ทีนี้ เราก็เลือกหัวข้อ อนุญาตให้เพื่อนเข้าห้องฮะปุ๊บจากนั้นก็ใส่ชื่อเพื่อนไปนะครับ ผมก็ใส่เป็นนัตสึเมะ V2 นะครับผม ก็จะเป็นเพื่อนนัตสึเมะ V2 นะครับโอเคปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนก็จะสามารถเข้าห้องได้นะครับ โอเค มาแบบนี้นะครับ แล้วหัวข้อถัดมานะครับ ผิด หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไม่อนุญาตให้เพื่อนเข้าห้องก็คือ เราต้องการเตะคนนั้นออกจากห้องนี้นะครับ หรือไม่อยากให้คนอื่นเข้าห้องนะครับ ผมต้องการเตะเพื่อนคนนี้ออกห้องปุ๊บมันก็จะเตะคนออกจากห้องได้เลย แล้วก็จะไม่สามารถเข้าห้องมาได้นะครับ ประมาณนี้นะโอเค แล้วข้อต่อมาก็คือโอนเปลี่ยนเจ้าของห้องก็คือให้ เจ้าของห้องเป็นคนอื่นนะครับ ก็จะสามารถใช้คำสั่งพวกนี้ได้นะนะครับ ประมาณนั้นนะโอเค ประมาณนี้ ต่อมา เรามาสร้าง อันต่อไปดีกว่า เรา อาจจะทำแบบหลายหลายอันนะครับ แล้วมาสร้างหมวดหมู่เพิ่มครับ ผมก็สร้างเป็นหมวดหมู่เพิ่มนะครับเดี๋ยวผมสร้างหมวดหมู่เพิ่ม เป็นหมวดสูตรหมวดหมู่ music แล้วกันนะครับโอเคแบบนี้ หมวดหมู่ music แล้วก็มันอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็ เลื่อนขึ้นมาใหม่โอเคแบบนี้ จากนั้นก็สร้างห้องขึ้นมาจอย เป็นหมวด voice chat นะครับ จอยนะครับ create room นะครับอันนี้ room music มานี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาตั้งค่าในส่วนของตรงนี้เนาะ นี่แล้วก็เพิ่มตอนนี้มันยังไม่มีนะมันยังไม่มีแล้วก็ทำการรีเป็นหนึ่งรอบนะครับผมโอเคเรากดเพิ่มมาปุ๊บมันก็จะมีห้องขึ้นมาแล้วนะครับโอเค จากนั้นเราก็ใส่เป็นเพิ่มไปเป็น Music Room แล้วกันผมไปเพิ่มเป็น Music Room จากนั้นเราจำกัดคนไหมจำกัดผมก็ใส่เป็นจำกัดสัก10คนแล้วกันแบบนี้นะปุ๊บพอกดบันทึกไปกดบันทึก มันขึ้นแบบนี้นะครับคุณไม่ได้กรอกจำนวนคนหรือจำนวน คนเกินนะตอนนี้มันบั๊กอยู่นะครับผมก็ให้เรามาที่ตรงที่ห้องทั้งหมดนะเนี่ยอย่างทุกห้องเลยครับหรือว่าถ้าคุณเพิ่มมาหลายห้องคุณก็ต้องมาคลิกแบบนี้นะครับให้มันเพื่อให้มันอัปเดตเนาะนี่คลิกแบบคลิกให้เปลี่ยนอัปเดตกลับมาที่0นะ1 0แบบนี้แล้วก็อัปเดตลองดูนะครับ ทีนี้กดบันทึกไปปุ๊บร้อยมันก็จะได้แล้วครับแบบนี้นะครับจากนั้นเรามาลองสาธิตดูนะฮะผมก็จะอีกตัวหนึ่งเข้ามาที่ห้องนี้ครับ เรียบร้อยนะฮะนี่เห็นไหมมันก็จะจำกัดคนนะครับโอเคที่1/10เห็นไหมอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับประมาณนี้นะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครอยากเสนอระบบอะไรก็สามารถเข้าดิสมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับ